วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ไร่นวลพยอมจังหวัดลพบุรี อยู่ที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองใช่ไหม
ใช่แล้วอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
อ๋อ นี่เขาจะมีดอกคอสมอสเนาะเยอะมาก แล้วก็คนนี่โอ้โหอย่างเยอะเลยอะ่ะ แล้วมันจะมีช่วงนี้จนถึงมกราคมเลยนะเนี่ย
ใช่ช่วงปีใหม่
เออช่วงปีใหม่ถึงมกราคมเนาะคนก็จะแบบ โหมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีทุ่งทานตะวันของไร่วิชาญด้วยนะทุกคน ดู มาที่นี่คือคุ้มมากจะได้ทั้งดอกทานตะวันแล้วก็คอสมอสแบบนี้เลยนะทุกคน สวยมาก สวยมาก ดูดิดอกไม้สวยไหม สวยมาก แล้วก็วิวคือดีมากๆอ่ะ อากาศร้อนยังแบบเดินได้สบายสบายชิลๆเพราะว่าดอกมันสวยอ่ะ โหน่ามาเที่ยวมากๆเลย ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ หรือใครอยากมาเที่ยวดอกคอสมอสที่แบบ กว้างๆอ่ะ ต้องมาที่ไร่นวลพยอมเลยนะทุกคน นี่พิกัดอยู่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะทุกคน นี่
หรือกด GPS มาที่ไร่นวลพยอม
แล้วจะได้แบบอย่างนี้เลย GPS เดี๋ยวนี้มาง่าย
ใช่
เนี่ยสวยแบบอย่างนี้เลยโหแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากโอ้ยโคตรสวยอะดูวิวโอ้ยสวยมาก อย่างนี้เลย ว้าว
เข้าไปไม่ได้เลย